สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของสุขภาพมาฝากกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เป็นเรื่องของอาตำแหน่งของการปวดท้องนะครับ ตำแหน่งของการปวดปวดท้องของเราเนี่ยสามารถที่จะบอกโรคต่างๆได้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยโรงพยาบาลรามาธิบดีได้เผยแพร่สาระความรู้ดีๆตรงนี้นะครับ เราลองมาดูกันเลยนะครับ ตำแหน่งแรกเนี่ยก็คือด้านขวาบนนะครับ ด้านขวาบนเนี่ยก็อาจจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ ลักษณะอาการของนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยก็จะปวดท้องขวาบนหลังกินอาหารมื้อหลัก ถ้าปวดท้องไม่หายเนี่ยก็อาจจะเป็นถุงน้ำดีอักเสบนะครับ ต่อมาเนี่ยถ้า ปวดท้องทางด้านซ้ายบน ก็อาจจะเป็นตับอ่อนอักเสบนะครับ ถ้าตับอ่อนอักเสบคุณผู้ชมก็จะมีอาการปวดมากจนทะลุไปถึงด้านหลังนะครับ หรือนิ่วในท่อไต ถ้าไตอักเสบนะครับ ก็จะมีอาการปัสสาวะผิดปกติ เช่นปัสสาวะแสบ ขัด หรือมีเลือดปนออกมา ต่อมาเนี่ยถ้าปวดด้านขวาล่าง ก็อาจจะเป็นอาการของไส้ติ่งอักเสบ โดยเริ่มปวดที่ลิ้นปี่ หรือกลางสะดือ แล้วก็ย้ายมาขวาล่าง แล้วก็อาจจะมีไข้ คลื่นไส้ อาเจียน และท้องเสียร่วมด้วย ต่อมาเนี่ยถ้าปวดด้านซ้ายล่าง ถ้าปวดด้านซ้ายล่าง ก็อาจจะเป็นการอักเสบเฉียบพลันของลำไส้โป่งพองเป็นกระเปาะ หรือปีกมดลูกด้านซ้ายอักเสบก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้ามีอาการร่วมเมื่อปวดท้องเนี่ย นะครับ ถ้ามีอาการร่วมต่อไปนี้เนี่ยคุณผู้ชมควรจะไปพบแพทย์นะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยมีไข้ สอง ตัวเหลือง สาม น้ำหนักลดลงมาก สี่ ปวดมากจนต้องตื่นตอนหลับนะครับ นี่คือลักษณะอาการร่วมกับการปวดท้องในตำแหน่งต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งของการปวดท้องเนี่ยก็สามารถที่จะบ่งบอกโรคที่เราเป็นได้นะครับ